สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง มานี่เฮา สิพามาเบิ่งธุรกิจในอนาคตที่เราต้องเป็นเจ้าของนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งธุรกิจเด้อพี่น้องเด้อ ธุรกิจนี่เป็นธุรกิจบริษัทครับไอ้ฟุกเราต้องการเฮ็ดมาโดนแล้วนะครับ
ก็คือว่า ให้พี่น้องเบิ่งไว้นะครับมองธูปมองหยังนี่ก็คือว่าในอนาคตนี่ผมสิเป็นผู้มาดูแลเองนะ
คุณกำลังคุณแห้งแพ็กไว้แล้วคุณนะ
เออก็คือว่าวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง นี่นะครับผมมัน ธูปหอมรวยสำเร็จนะครับผมอยู่ที่บ้านของนางเอกอุ้มนะครับผมบ้านน้องทุ่มพี่น้อง บ้านน้องทุ่มอำเภอจตุนะครับผม อันนี้คือเพื่อนนั่น เฮ็ดการตากธูปนะครับพี่น้อง อันนั้นคือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นนะซุ่มอยู่นั่น
แม่นครับสำเร็จแล้วแพ็คแล้วพร้อมใช้งานพร้อมจุดผู้ใดเออคือว่าพร้อมตายเลยวันต่อ
คือ พร้อมขาย ก็คือว่าผู้ใดใจขาดมาเอาธูปทันทีนะพี่น้อง
<laughs>
ก็คือว่าบ่มีขาดธูปบ้านนี่คือมีตลอด มีตลอดทั้งปีนะครับผมบ่มีว่าบ่ขาดนะครับผมเพราะว่าบ้านนี่เพิ่นนั่นเฮ็ดธูปขายทางอำเภอจตุนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับเฮาก็สิตัดภาพไปที่ไฮ่ที่หน้าเฮาก็เห็นแบบพอสังเกตแล้วเห็นมูลเห็นมั่งแล้ว เฮาก็พร้อมที่สิยึดแล้วนะ <laughs> ไปพี่น้องขึ้นเครื่องรถ
นี่
อืมหน้าลง
โอ้
อ๋อลงนี่ลงนี่บ่แม่ โอเคครับ
ที่ไปเทียบแล้ว
ลงนี่ตีแม่ ครับแม่
โอ้ครับขอบคุณครับ
อันมาฮอดกำเดียวนี่กำลังเดินทาง มาหน้านั่งอีกอุ้มพี่น้อง นี่ฮอดแล้ว มาเบิงทีเมืองมูนไว้แม่เฒ่าว่าสิปั่นให้ซะนี่เมื่อน่ะ
โอ้เนาะกล้าเว้าเนาะ
จักเพิ่นสิปั่นบ่ปั่นเอาอย่างเดียวเบิงนับไว้แล้วล่ะงัวมีจักตัว
งัวเออ แค่ใดแค่ใดนี่ล่มจากตัวในเด้อพี่ล่มใช้งานจากตัวในเด้อ
นับซอยกลัว อืม ว้ายล่มฮอดสามสี่ตัวพุ่นแล้วเนาะ
โอ้โถ
ย่านว่างานน้อย
อืม
หลังในละบัดน่ะ
นี่ล่ะ
ลงหนีอยู่แต่ว่าเราบ่บอกเนาะว่าเถียงใดเนาะ
เที่ยงนี่ล่ะ
แม่นบ่เออแม่นอยู่ดอกน้องอุ้มกัลยา
นั่น
แสดงว่าต้องเป็นน้องขางนี่
อืม
นี่กินนั่นกินควนๆเขาในรถอยู่ นี่ตีพ่อเฒ่า
นี่ล่ะ
เอิ้นพ่อเฒ่ามาวัดดีลูกเคย
ห่วย สวัสดีลูกเคยจักใด
<laughs> มาเชิญไว้ พ่อหยอกคือซื้อดอกพ่อ
มันเป็นน้องนี่คนที่ย่างลงไปเนี่ยน้องได้บุ ถอดเลยบ่นี่
ถ้าน้องคุณก็ ตายถอดเลยครับ ไปมาหอดแล้วนะหลวงตัวหมังไงพ่อเฒ่าก็หาเขาดูดูก็กินข้าวก่อน
โอ้พูดนะอยู่พูดนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพี่น้องครับตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ที่ได้ผู้ใหญ่บ้านมาส่งพอดีพ่อกันบ่
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านติพ่อว่าหั่น โอ้ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะ
เออพี่สาวนี่ล่ะ
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านเข้มแข็ง
คุณลาเพิ่นขาปลาหามาแต่เสียง ได้เก็บมือได้หยังบวกเพิ่นแม่เพิ่น
โอ้ทางผุนไว้ที่พ่อ
แม่น ตรงขามกัน
เอาลงสักวันห้องแจ๊ะจ้าก่อน มาเลยมาเลยนะคนท่านมาอยู่แม่ อีกชุมหนึ่งท่านหอดอยู่
เปิดรถอันนี้นะ
ไปเปิดแล้วทำอยู่นั่นมองกัน เติมน้ำมัน กินข้าวสวยแล้วไว้ที่พ่อ
แม่นมาพ่อก็กินแล้วเดี๋ยวนี้
กินก่อนพี่
อันมุผมมาสิกินข้าวสักวันได้พ่อเขาเขาท่านละกินอยู่ พากันซื้ออันปิ้งไก่กับตำบักหุ่งออกมาแต่นี่พ่อ
มีฝากมาอยู่เนี่ยเนาะเดี๋ยวพ่อก็ไปเอาหน่อยนะ
บ่เป็นหยังพ่อนั่งอยู่เตียงนี่ละพ่ออีสานบ้านเฮานี่ละ
เออมีขาดหน่อยพื้นนึง แต่ว่าพื้นยังไง
โอ้อยู่นี่เลี้ยงตั๊กแตนพ่อบ่พ่อ
โอ้ยแม่เล่าไปหาขอน้ำไก่เป็นมาขีดนึง
โอ
มาให้พ่อเลี้ยงเกินฟ้าลาหาหญ้าหาหญ้าให้กินอยู่นี่แหละก็ลังไป
้ ของผมใกล้เบิดแล้วไม่ไงจับหัวคักแล้ว
มันกำลังว่างไก่พอก็ได้เอากินน้ำไปพ่อ
โอ้นี่พี่น้อง
แกสิทำไหนดอก
กำลังไข่แบบกำลังขึ้นโค้มกันแล้ว
กาดก็บ่เป็นตะนังดอกมันนี่น่ะเจ้าขี้ดินบนเนื้อนั่งนั่งพื้นนั่นนี่เหรอนะ
นั่งพื้นรถพ่อว่าเป็นหยังพ่อ
เสียงรถไอ้ยักษ์กับผม ต้องหามได้บ่เอาไปเขาห้อง
ได้ครับ
เออหามเขาอีกก็ได้ครับ
เขาห้องเพิ่น
เอา
หนักแน่อะไรเด้อ คุณไหมไปห่มรอๆหนารถดีบ่ มันมันจังห่มดี
ครับ กินข้าวจะเข้าก่อนแม่เบาหวานสิขึ้น
แล้วเป็นเบาหวานแห้งตัวแม่
เดี๋ยวแต่มึง เดี๋ยวแต่โตโต้ไม่น่ารักเลย โตโต้ไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆเลย ครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศเขาข้างอยู่ทงอยู่หน้า มานั่งอีกอุ้มนะครับผม ปุ่นนะครับมองกันสาป่าอยู่ปุ่นพี่น้องเพื่อนนั่น อันนี้อยู่ เนี่ยเพื่อนห้องเอื้อนอยู่โซนปุ่นนะครับผมมองปลายนิ้วผมปุ่นละมองโกกไม้ นี่เป็นเดินนะครับผม
พ่อกินเขาไปพ่อครับ
นี่เป็นหน้า
กินแล้วเดี๋ยวนี้นะพ่อ
พี่
กินแล้วเราบันเนียนเมื่อวานเอารถไปซ่อม ไปซ่อมเราบันนี้มันมันมันซึม
เออโอ้
มันซึมอีกแผลหนึ่งเลยไปสร้างเขาแก่ให้สร้างเขาจะมาแต่อัด
น้ำมันเชียงสิพ่อเฮ้ยน้ำมันถังรถ
น้ำมันน้ำมันเคียงครับ
โอ้
เมื่อวานก็เป็นสาป่าหน้ามูที่แรกว่าสิมาผีก้อนแล้วพอเขาก็เลยเอิ้นไปฝุ่นก้อน บานนี้ไปสามันโอ้ยมันบ่ไปตั้งเคียงตั้งหยังถ่าเว้ย เคียงจังมาห่างบานนี้ทุ่มหนึงน้ำทะละฮอดเบิดอยู่
อย่าไปว่าเพื่อนเขาใส่อัดวิดีโอ
เบ้าใส่รถมันศูนย์คักแล้ว น้ำท่อบัวคุ้ยนี่ล่ะพี่ว่าท่านลงไปเครื่องแอวเพิ่นนะพ่อ อ่อนตำบักหุ่งใส่ละ
เอาเท่านี้มาตำบักหุ่งสีแดงคักแท้
กินทานั่งอีกเพิ่นตัวนั่งอีกเพิ่นกำลังมา
แสดงว่าน้ำบกพอดี อ้าแต่
เฮาอั่นสูบแต่เช้าล่ะติพ่อ
ว่าอันสี่โมงเช้านี่แหละ
อืม
มันน่ะน้ำบ่หลายหรอกลูกมันนั่นสาบ่น้อยบ่ใหญ่
ตั้งแต่เช้าจนว่าสวย
ให้หน้าเราก็สูบให้ข้าวหนึงเราก็ได้เฮ็ดถูก ก็ได้สิพอเก็บแล้วล่ะมั้งจังได๋พอบ่ทันลงไปดู
อืม
เรียน ว่าสินอนเป็นจะเข้ามานะถ้าตั้งกลางมามัน
ครับ
หลับไปเลย ไม่เห็นว่าไม่กินเขาได้สิได้เวลาแล้ว
อ่ากินข้าวไหม้พ่อเฒ่า
คิดว่าละเอียดเด้ดอก
คือว่าคือละ เอาครับพี่น้องคลิปนี้เราก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเราก็มาฮอดนาหลวงกว้างใหญ่ ได้เวลาเก็บปลากินข้าวซะก่อนอันดับแรกนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ